ก็มาหาที่แตกร้อยตรง
มาหาสิแตกยังไก่เถอะสิ
ก็มาหาที่แตกเนี่ย
ตั้งหมอไว้หันละเพื่ออยากกินกระลวกก็จ่ายเงินเอง เออ เงาแต่แม่มาบ้านเจ้าของเฮ็ดแอลดีๆเด้อมื้อนี้เด้อแต่ถ้าผู้สาวเก่านำมาเบิ่ง นี่เด้ว่ามันนี่เด้นี่เด้ ว่ามันมักกันแต่ข้าโรงเรียนพุ่นเถอะ อันนี้เป็นหมอลำก่อนเนาะแม่เนาะหมอลำก่อนสมัยเก่าลำใส่แต่แค้นเต่าเดียวเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องบ้านเฮาเบิงหมอลำก่อนสมัยตะกี้เฮ็ดจังซี่ล่ะอีแม่แต่ว่าผมก็เกิดว่าท่านดอกคิดว่าซื่อๆแต่ว่าอีพ่ออีแม่บ้านเฮาเกิดท่านเบิดสุผู้สุคนสนั่นแล้วเฮ็ดเป็นตัวอย่างในยกแรกแหกมันจังน้อยจังค่อยใส่ของใส่กวางให้ฟังเนาะแม่เนาะ ขอบคุณครับ เศร้าเอาเงินในนี่ก็ได้ รับหูรับตาเป้าห่างขาด เตยจังไหนโอดเนี่ยเนี่ย เล่าหลง โอด เตยว่าสันเล่ามา
นี่ละสิ่งที่ตามหามานาน จับฉี่ด้วยพนะ เรายังจังเราไปตัวบ่ให้เกียรติลูกให้เกียรติหลาน ผู้สาวจังเนี่ย โอ้ยขอโทษขอโทษผัวหลง มา เอ๋ละก็งงกับความสัมพันธ์มือเจ้า อันนี้เป็นเมียน้อยผัวเจ้า ผู้เจ้าคือใจดีแท้เลย เจ้าอยากได้ผัวน้อยบ่บัด เอาข่อยวะ
ล่ำสะก้อนสิออกบ้านบ่ได้นี่จะมาถามเป็นผัวหน่อยเพิ่น เอ้ามวนแบบย้อนยุคสะก้อนเฮาบ้านเนี่ย หมอลำก่อนตะพอตะแม่เฮ็ดจังซี่ล่ะเนาะแม่เนาะ
เอาหันนี้ดึกมาพ่อเดินแม่นปันนี่กันลำดาวเกนดึกมันเดิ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 นว่าเดินนั่งเดินทอนได้แห้งเลยปลิ้นใหญ่ดังขนก่อนลำคนบ่คือก็ดาลำข่อยไส้พ้อยตังหมูกาดนั่นนาวาลพัดปากคูบเลยจำหนึ่งแค้นเต็มเจ้าจะบ่แก่ละนำลำสาบจนผมลำจังโอละโนลับใส่แค้นดังจนเสียงแค้นย่นพาทุนตุนทางเสียงแค้นมาจันนั้นโคใส่กันกันลำนำผู้ไหลบาดทำนองจากเด้อพอเสียงกองเสียงฟ้าพอเอ้ลำเตยเคยลำแนวลายแนวเคยผ่านซ้ำนั้นสนดาบแข็งงอนบอลใดการนั่นมาผสมนกสม มาผสมปามีโมดทั้งเดินดงเบตเล็ดโปเคมีไวกันสมไพ่สมดาวเต่าเตยเลยลวงพวงลานนานี่คณะศาสตร์สารพันนักไว้มาบัดนี่ละเอิญสั่งนี่ละอ่อนพี่เจ้านี่วาเสลาเข็มพ่อนดงเดินส้มดาวสาวสาวเข้ามาแค้นเฮาเจ้าลิงบาทนั่นนะร่างผมวาเสลิงลิ้นเลื่อยจังฝนตนเจ้าจะละฟาดนำลายแค้นพุ่นเด้อหมอละแม่นแดนเขาสูงบุงคือละมันคึมเพื่อไว้ลืมลืมลำสันไกลหลายนันหนาเอาสานาคลนสนซ้ำสอกลำบอกจากกับพระกรมสองมองดูเห็นงูข้าเผาผิดเจ้าจ่องค่อยจองมองเห็นลิงเล่นลี่ลบหนีไม่ปักมีคณะศาสตร์สั้นพันตนอยู่บนกกบอกตะละแกละโมตุงตาดังโตทันนาโบละกลมทาหอมมาละซ้อมโดนดูบอลดูลายเขาอาละโนบาดมีขาเก้าถ้วยเดินคำพวกเงินเป็นหุบเหวหินมีดินหลุบลมลงเป็นสางเป็นทางเงินคนเดินจนเมียเมียอิดเมียละวะขาค่อยค่อยเดินโอ้ลำพันฉันเดินชมดูพัดผาดสู้ที่ผู้เส้นเคยลมเคยลมมาละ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 ลมลมพันตอกใบตองดังเงาเป่าหมอลำวัสยาปากด้านฟันก็ละเบิงดู
ขอบคุณครับ เออนั่น
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าเป็นตาไห่ดองเศร้าเป่า เอาตั้นมึงก็เราบาดเนี่ย ใส่กล่องมึงกันนะฮะถ้ามันเป็นตาฟ้อน เออไข่ก็เก่าหรอบาด เอาเนาะแม่เนาะจะหน่อยสิโลกไปแก้เสียออกอยู่ดอก เอามาเด้อผู้มักฟ้อน เออมวนแบบโบราณสักวันเขาจังมวนใส่กล่องสุด เพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนแม่ใหญ่เอ้ยสุขอยู่ในเมืองคนฟังหมอลำแล้วกับฟ้อน เพิ่นว่าสุละเรากินเมาแล้วมวนกินหลายแห่งอ้วนกินหน่อยจอยลงเอาเจ้าเอาใจหางเคียงเขาจังหน่อยสักวันนี้พออีแม่เขาฟังลำแซ่บๆจังหน่อย
เอาละนี่แม่เอ้ยแม่จังนานแล้วละว่าหลายเดือนแล้วเดือนแล้วสบลำบอกเกี่ยวหลายเดือนแล้วสบลำบอกกับคนเดียวปากบานหลายด้านบานดูกับคิดฮอดสู้บัดยำเมื่อสันจอนคิดฮอดสู้บัดยำเมื่อสันจอนว่าละซ้อนหัวจะละไฟว่าละถึงสู่ไปหาดูดอละแม่นหลายด้านหลายดาสถานท่องทองทีหาไม่เมที่จะรับกับใจ
เอาขอเสียงผู้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งแน่แล้ว หลายอยู่ตัวนี้ ท่านถือจ้างหมอลำเด้อแม่เด้อจะเป็นแนวอื่นเด้อมันคาลำ